สวัสดีครับ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจมากๆกัน นั่นก็คือการเชื่อมแอปพลิเคชันบน Kubernetes ของเราเนี่ยเข้ากับพื้นที่จัดเก็บข้อมูลที่แทบจะไร้ขีดจำกัดอย่าง AWS S three ครับ เราจะมาดูกันว่าเราจะทำให้แอปของเรามองเห็น S three Bucket เหมือนเป็นไดรฟ์ธรรมดาธรรมดาที่ติดเครื่องอยู่ได้ยังไง เคยเจอกับสถานการณ์แบบนี้ไหมครับ คือเรามีข้อมูลกองมหึมาเลยอยู่ใน S three แต่อยากจะให้แอปพลิเคชันที่รันอยู่ใน Kubernetes Pod เนี่ย เข้าไปอ่านเขียนไฟล์พวกนั้นได้โดยตรงเลยแบบเหมือนกับว่ามันเป็นโฟลเดอร์ธรรมดาธรรมดาในเครื่อง ไม่ต้องมานั่งเขียนโค้ดเรียก A P I ให้วุ่นวาย ถ้าโจทย์เป็นแบบนี้แล้วก็ ตอนนี้เรามีคำตอบมาให้แล้วครับ
เอาละครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความเข้าใจที่มาที่ไปของปัญหานี้กันก่อน คือโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย Kubernetes เขาเก่งมากเลยนะ กับแอปพลิเคชันแบบที่เรียกว่า stateless คือแอปที่ทำงานเสร็จแล้วก็จบไปไม่ต้องจำอะไร แต่พอเป็นแอปแบบ stateful ที่ต้องมีการบันทึกข้อมูลอยู่ตลอดเวลาเนี่ย การใช้ storage แบบเดิมๆ มันอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อข้อมูลที่เราอยากจะใช้ มันดันไปอยู่ใน Object Storage อย่าง S three
ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละครับ บนสไลด์นี้จะเห็นภาพชัดเลย คือทางซ้ายเนี่ยคือ persistent volume แบบมาตรฐานของ Kubernetes ซึ่งมันถูกออกแบบมาให้ทำงานเหมือนฮาร์ดดิสก์ที่เราคุ้นเคยกันดี แต่ทางขวาคือสิ่งที่แอปพลิเคชันยุคใหม่ๆต้องการ นั่นก็คือการเข้าถึงข้อมูล unstructured ขนาดมหึมาที่อยู่ใน S three ได้โดยตรงในรูปแบบของไฟล์เลย เนี่ยแหละครับคือช่องว่างที่เราต้องหาทางมาเชื่อมมันเข้าด้วยกัน และนี่ก็คือพระเอกของเราในวันนี้ครับ A W S Mountpoint for S three C S I Driver คำว่า C S I เนี่ยย่อมาจาก Container Storage Interface นะครับ ซึ่งมันก็คือมาตรฐานกลางที่ทำให้ Kubernetes สามารถคุยกับระบบ Storage ได้หลาย ๆ รูปแบบเลย พูดง่าย ๆ ก็คือเจ้าตัวนี้แหละครับ ที่จะมาเป็นเหมือนสะพานเชื่อมโลกของ Kubernetes กับโลกของ S three เข้าไว้ด้วยกัน
แล้วเจ้า S three C S I Driver เนี่ยมันคืออะไรกันแน่อืมลองนึกภาพว่ามันเป็นเหมือนล่ามหรืออะแดปเตอร์แปลงภาษาก็ได้ครับ คือพอแอปพลิเคชันของเราสั่งว่าช่วยเขียนไฟล์นี้หน่อย หรือขออ่านไฟล์นั้นทีแบบปกติปกติเลยนะ เจ้าไดรเวอร์ตัวนี้เนี่ยแหละครับ ที่จะคอยรับคำสั่งนั้นมา แล้วก็เอาไปแปลเป็นภาษาที่ S three เขาเข้าใจ ซึ่งก็คือ S three A P I calls นั่นเองทำให้ทุกอย่างมันทำงานร่วมกันได้แบบเนียนๆเลย
สไลด์นี้จะแสดงให้เห็นภาพรวมการทำงานได้ดีมาก ๆ ครับ เริ่มจากแอปพลิเคชันของเราเนี่ยจะส่งคำขอเพื่อขอใช้พื้นที่เก็บข้อมูล ผ่านสิ่งที่เรียกว่า Persistent Volume Claim หรือ P V C ซึ่งมันก็เหมือนใบจองนั่นแหละครับ จากนั้น Kubernetes ก็จะส่งคำขอนี้ต่อต่อไปให้กับ S three C S I Driver ที่เราติดตั้งไว้ เจ้า Driver ก็จะใช้สิทธิ์ที่อยู่ใน I A M role เพื่อทำการ mount S three bucket ที่เราต้องการเข้ามา และสุดท้ายแอปของเราก็จะมองเห็น bucket นั้นเป็นแค่โฟลเดอร์ธรรมดาธรรมดาโฟลเดอร์หนึ่งพร้อมให้ใช้งานได้ทันทีเลยครับ โอเค พอเราเข้าใจหลักการทำงานคร่าวๆกันแล้วเนี่ย ทีนี้เราลองมาดูขั้นตอนการติดตั้งในภาพรวมกันบ้างดีกว่า ว่าถ้าเราจะทำให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นจริงเนี่ย เราต้องทำอะไรกันบ้าง
นี่คือหัวใจสำคัญ สี่ ขั้นตอนครับ หนึ่ง เลยคือต้องไปสร้างสิทธิ์การเข้าถึงใน IAM ก่อน เพื่อให้ไดรเวอร์ทำงานได้อย่างปลอดภัย สอง ก็คือการติดตั้งตัวไดรเวอร์ลงไปในคลัสเตอร์ของเรา สาม คือการกำหนด volume หรือพูดง่ายๆก็คือการบอก Kubernetes ว่านี่นะ ฉันจะใช้ S สาม bucket อันนี้ และสุดท้ายขั้นตอนที่ สี่ ก็คือนำ volume ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยไปใช้งานในแอปพลิเคชันของเราจริงๆครับ
ตรงนี้คือจุดที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ และต้องจำให้ขึ้นใจเลยคือเจ้า เอส ทรี CSI Driver เนี่ย มันรองรับเฉพาะสิ่งที่เรียกว่า static provisioning เท่านั้น มันแปลว่าอะไร มันแปลง่าย ๆ เลยครับว่า เราไม่สามารถสั่งให้มันไปสร้าง เอส ทรี bucket ใหม่ให้เราได้อัตโนมัติ เราต้องมี bucket ที่เราต้องการจะใช้งานอยู่แล้ว จากนั้นเราถึงจะมาสร้างสิ่งที่เรียกว่า persistent volume หรือ พี วี เพื่อชี้ไปยัง bucket ที่มีอยู่นั้นด้วยตัวเองครับ เอาละครับ ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาดูผลลัพธ์กันแล้ว ว่าหลังจากที่เราตั้งค่าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเนี่ย หน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง แล้วมันจะทำงานร่วมกันได้แบบที่เราคุยกันไว้หรือเปล่า ลองดูคำสั่งบนสไลด์นี้กันนะครับ ไม่ต้องตกใจกับความยาวของมันนะ นี่คือคำสั่งที่เราใช้เข้าไปรันใน Kubernetes Pod ของเรา เพื่อสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาไฟล์หนึ่งชื่อว่า podfile.txt พร้อมกับเขียนข้อความว่า data from K S ลงไปในไฟล์นั้น โดยบันทึกไฟล์นี้ลงใน path ที่เราได้ทำการ mount S ทรี bucket ของเราเอาไว้นั่นเอง
และนี่แหละครับ คือช่วงเวลาอ๋อของจริง สไลด์นี้คือเด็ดมาก ด้านซ้ายเนี่ย คือผลลัพธ์เมื่อเราลอง list ไฟล์จากใน pod เราก็จะเห็นไฟล์ podfile.txt ที่เราเพิ่งสร้างไปเมื่อกี้ และในเวลาเดียวกันเลยนะครับ เมื่อเราสลับไปดูที่หน้า A W S Console ใน S ทรี Bucket ของเรา Boom ไฟล์เดียวกันเป๊ะ ปรากฏขึ้นมาเป็น Object อยู่ใน S ทรี ทันที นี่คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดเลยครับ ว่ามันเชื่อมต่อกันอย่างสมบูรณ์แล้วจริง ๆ
ยังครับ ยังไม่หมดแค่นั้น ความสามารถที่เจ๋งมาก ๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือ read write many ซึ่งหมายความว่าเราสามารถให้ pod หลาย ๆ ตัวเนี่ยเข้ามาอ่านและเขียนข้อมูลใน S สาม Bucket เดียวกันนี้ได้พร้อม ๆ กันเลย ลองนึกภาพตามสไลด์นี้นะครับ เราสร้าง pod ตัวแรกขึ้นมา แล้วเขียนไฟล์ไฟล์หนึ่ง จากนั้นเราสร้าง pod ตัวที่ สอง ขึ้นมา แล้วให้มันไปเปิดอ่านและแก้ไขไฟล์เดียวกันนั้น พอกลับมาดูที่ pod ตัวแรก ก็จะเห็นข้อมูลที่อัปเดตแล้วทันทีเลย โอ้โห นี่มันมีประโยชน์มาก ๆสำหรับงานที่ต้องมีการทำงานร่วมกัน หรือแชร์ข้อมูลกันครับ
แน่นอนครับว่าการทำให้มันทำงานได้เนี่ยมันเป็นแค่ก้าวแรกเท่านั้น พอเราจะนำไปใช้งานจริงบน production แล้วเนี่ยมันก็จะมีเคล็ดลับ มีข้อควรระวังเพิ่มเติมที่เราควรรู้เอาไว้ เพื่อให้ระบบเราทำงานได้อย่างปลอดภัย และมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ เรามาดูกันเลย
เรื่องความปลอดภัยนี่ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเสมอเลยนะครับ ข้อแรกเลยคือ ควรใช้หลักการให้สิทธิ์น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นเท่านั้น อย่าให้สิทธิ์แบบเหมาโหล สอง คือเปิดการเข้ารหัสข้อมูลใน S three ไว้เสมอ และข้อ สาม ที่สำคัญมาก ๆ ก็คือ ถ้าเป็นไปได้ควรเชื่อมต่อผ่าน V P C Endpoint ครับ เพื่อให้การสื่อสารทั้งหมดมันวิ่งอยู่ภายในเครือข่ายส่วนตัวของ A W S เท่านั้น ไม่ต้องวิ่งออกไปที่อินเทอร์เน็ตสาธารณะเลย
ส่วนในด้านประสิทธิภาพนะครับ การเลือก S three Storage Class ให้เหมาะกับงานเนี่ย จะช่วยได้ทั้งเรื่องความเร็วและค่าใช้จ่ายเลย และสำหรับงานที่ต้องการความเร็วสูงมากๆ เดี๋ยวนี้ก็มี S three Express One Zone เป็นตัวเลือกใหม่ที่น่าสนใจมากครับ และที่สำคัญอย่าลืมนะครับ ต้องคอยมอนิเตอร์ค่าใช้จ่ายจากการเรียกใช้งาน S three A P I อยู่เสมอ ไม่งั้นบิลมาสิ้นเดือนอาจจะมีเซอร์ไพรส์ได้ การดูแลรักษาระบบก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ เราควรจะคอยตรวจสอบ log ของตัว C S I Driver เป็นประจำ เพื่อดูว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า แล้วก็ไปตั้งการแจ้งเตือนใน CloudWatch สำหรับ S three Metric ที่สำคัญสำคัญเอาไว้ และแน่นอนว่าต้องคอยติดตามค่าใช้จ่าย และรูปแบบการใช้งานอย่างสม่ำเสมอครับ
และแน่นอนครับว่าบางครั้งมันก็อาจจะเจอปัญหาได้เหมือนกัน สไลด์นี้เป็นเหมือนคู่มือฉบับย่อให้เลยครับ ถ้าเจอ P V C ค้างในสถานะ pending ไม่ไปไหนสักที ให้ลองไปเช็คสิทธิ์ I A M ก่อนเลยเป็นอันดับแรก หรือถ้า pod มัน start ไม่ขึ้น แล้วฟ้องว่า mount fail ให้ไปดูสถานะของ P V C ก่อนเลยว่ามัน bound หรือยัง ตารางนี้ถือเป็นตัวช่วยชี้เป้าปัญหาที่เจอบ่อยๆ ได้ดีมากเลยครับ
และสุดท้ายนี้ครับก็ขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามนี้ เมื่อกำแพงที่เคยขวางกั้นระหว่างแอปพลิเคชันใน Kubernetes กับข้อมูลมหาศาลใน S three มันได้ถูกทลายลงไปแล้ว ความเป็นไปได้ใหม่ๆ อะไรบ้างที่จะเกิดขึ้น เราจะนำเอาความสามารถนี้ไปสร้างสรรค์นวัตกรรมอะไรต่อไปได้บ้าง ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ